กราบสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับก็ช่อง ADUKE เช่นเคยนะครับ อย่างที่น้องๆสังเกตกันว่าพี่นั้นเหลือเพชร179เพชรนะครับ ทำไมพี่มันเหลือแค่นี้ อยากรู้นะครับ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับผมเรามาสุ่มปืนกันก่อนนะฮะปืน UMP อัปเกรดได้ จัดไปเลยแล้วกัน วันนี้จะเหมาตู้อีกหรือเปล่านะครับ
แต่งตัวแบบ
Nope.
ให้เด็กให้เด็กมันกรี๊ดมาก
อ่าฮะ คงจะไม่ได้9เพชรหรอกเนาะ กินตัวโตแล้วครับตอนนี้ ยังไง โอ้โห my god นี่มันจะไม่ได้ให้พี่หรือเปล่าเนี่ย ราชาหมอตู้
พี่ก็มากับธีมเหลืองเตอะเหมือนเดิมนะครับน้อง
โอ้แม่เจ้า รีก่อนรีก่อนหนึ่งครั้ง รีก่อน
แม็กซิม
ตัดไป
ฮะ
โอเคนะครับพี่รู้ละพี่ว่ามันน่าจะเหมาตู้นะครับ รู้ละ เรียบร้อย
สุ่มเลย
<laughs>
สุ่มปืนอ่ะเฮ้ยเอาแล้วเหรอ
โอเค ทำไมไม่ให้แบบกดปุ๊บได้เลยอ่ะแบบ ซื้อทีเดียวหมดตู้อะไรเงี้ย
เป็นไปได้สุ่มออกอันสุดท้ายทุกคน ลองให้กูดีใจเออ
จ้าเดี๋ยวเราไปสุ่ม
เอาชุดใหม่เหลือง
ชุดอื่นกันต่อ ชุดมาใหม่อย่างเท่เลยอ่ะฮ่อ อุ๊ยเปลี่ยนสีได้ด้วย
มันมีกระดูกข้างหลังด้วยเธอเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
นี่ วิ่งโอ้โหกระดูกโผล่บ้างหลัง
สันหลังงอกสันหลังงอก
เฮ้ย แต่หลัง นั่งทำงานบ่อยวะเนี่ยกระดูกออกมาดูดิ
ดูดู
ว้า
สวยสวยส้ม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 
ตัวมันเล็กไปเปล่า มาเราได้ทำการสุ่มนะครับวันนี้ไม่รู้จะเสียค่าเสียหายไปเท่าไหร่วันนี้
ไม่เหลือรอด
จะไป5ครั้ง100เพชร โอ้ม โหดูเอฟเฟกต์
ได้ดิได้อะไรอ่ะ
กดข้าม เรียบร้อย
ให้เขากดหน่อย
หายไปในพริบตา100 เพชร
ให้เขากด
จัดไป
กี่ร้อยไหม
จัดไป
หลับตาหลับตาหลับตา
ต้องหลับตาด้วยเหรอ
ไม่ได้อยู่ดีโอ้
คือเขาใส่หูฟัง
ย เอาใหม่เอาใหม่
ปึ๊บ
เอ้าได้แล้วหนึ่ง
เฮ้ยได้มา1 อันเขาใช้อีกอันอ่ะอ๋อได้5อันใช้ 5อัน
เอา ไป
เพิ่งเริ่มเอง ปึ๊บ
เขากดเอง ฮึบ ยังไง
มาแล้วครับอีกอันนึงอีก3อัน
ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ
โอ้โห แม่เจ้า
ขอโทษ กดอีก มันต้องไปรีก่อนออกไปรีข้างนอก
อ๋อออกไปรีก่อน
เออออกไปรีข้างนอก
โอเคเอาไปรีก่อน นี่นะครับท่าใหม่ เติม เยลโล่
เติม99 บาท
สุดยอด
ก็สวยอยู่นะเข้ากับชุดด้วยลองเข้าไปดูชุดดิ
ชุด
เนี่ยชุดก็มีกระดูกมาเหมือนกัน
มันเหมือนกันเลยวะ
มันช่วงอะไรอ่ะ น่าจะแบบช่วงเตะบอลปะ
ดิ
บอลมา
ว้าว
เออมีบอล
ทีเผลอ
เอาใหม่ใหม่
เงียบกิ๊บ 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 เงียบกิ๊บ
เฮ้ย มันจะไม่ออกได้ยังไงวะ
เฮ้ย ตายแล้ว
พันกว่าเพชรแล้วนะเธอ
พันกว่าเพชรแล้วอีก 3 อันอ่ะ
เอาต่อ ต่อต่อ
เอ้ยมาอีกแล้วอีก2อันเท่านั้น
เอ้ยนี่ไง อีกสองอัน
มาเลย มาเลย
มาเลย
โอ้โห
ได้เบสบอล <laughs> ไม่เบสบอลเอามาทำอะไรเอามาตีหัวตูดใคร
เฮ้ยเกินไปเพชรจะหมดแล้วทุกคน
มาเดี๋ยวเขากดเอง
พี่ฮอนกด
เอาไปที่กระเป๋ากระเป๋าเต็ม
อุ้ย กระเป๋าเต็ม
ไหนนี่เหรอ
เอามันเคลียร์กระเป๋าได้ด้วยเหรอ
อ๋อนี่อ๋อมันส่งได้เธอมันมีอะไรที่เธอยังไม่มีป่ะ
เอานี่เอานี่
ไม่เธอยังไม่มีอะไรเธอต้องส่งกลับไป แล้วเธอก็ส่งทั้งหมดเลือกเร็วไปเลย
30 ครั้งแน่
เออเอาเลย
ได้แล้วมั้ง
เอาไม้ไปบอลเหมือนกัน
อุ้ย
ได้แค่10 ครั้ง กด กด
โอ้โห
เพชรเพชร
ได้เพชรเหรอ ยกเลิกก่อนเอาเพชรออกไปนะครับ เอาไว้ใช้ เร็วอย่ารวดเร็ว
เฮ้ย 1,400นี่ไงเหลืออีกอันเดียวเหลืออีกอันเดียวเหลืออีกอันเดียวเธอกดเธอกดเธอกด
เฮ้ย น้องๆคิดว่า 1,200 เพชรเนี่ย
มีแน่นอน
มีแน่นอนใช่ไหม เอาเรื่องอยู่นะ
พี่ฮอนกดไปแล้ว3 รอบ 4 รอบ
ย้อนกดไป3 รอบ พี่ดูกดไปอีก3รอบ
เธอเอานี้ไปหมุนบ้าง
อุ้ย 3,000 เพชร
14 ครั้งว่ะ
ไปเลย มาแล้วตรงนี้จังหวะนี้ต้องมาแล้ว
มาไหนอะ
มากระผีอะสิ
ไป ไป
อ่าฮะ
เอาตู้อะ
ไม่คิดว่าจะเกลือขนาดนี้ เฮ้ยเกลือจริง
ไม่เกลือ
เกลืออะไร 3,000 เพชรเลยนะ
เออต่อไป
เดี๋ยวขอรีก่อนใจเย็นในสอง เฮ้ยนะโม
สาธุ
อีก 3 ครั้ง
อีก 300กดได้
1 2
ไปเบสบอลใหม่กะ
ไอ้บอลมาทำไมวะเนี่ย
เหลืออีกครั้งเดียว
กดเลือกก่อนโอ้นี่10
ไป
ต้องมาแล้วล่ะ
ไง ได้แล้ว
โอ้โหยังดีเหลือให้ตั้ง179เพชร กดไปให้หมด โอ้โหอย่างเกลือ
รับเลยชุด
ทำไมไม่ดูเอฟเฟกต์เลย
เอ้าก็รับชุดไง สวมเลยสวมเลยสวมใส่สวมใส่สวมใส่ ใส่สวมใส่สวมใส่สวมใส่
ได้หมดเลยอ่ะ
เลยดิ
นี่ได้อะไรอ่ะ
ไอวอ
อุ้ยไอ้วอ
สวยอยู่นะ
เท่เลย ผมใส่ไปเลย ได้ เหรียญด้วย ได้ชุด
ไม่ได้ไอ้นี่โรบอท
โรบอท
กินโรบอท เหลือ100 เพชรให้เธอ
โอ้ดู skin ชุบจ้าจ้าจ้าโอ้โหดูเอ้ยดูทรงผมดิ
สวยนะสวยนะถือว่าได้อยู่
โคตรเท่เลย ถือว่าได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าอะไร
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
<laughs> ไม่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมมันมีแต่ชุดผู้ชายที่มันเปลี่ยนสีได้
คือ อ๋อ
ทำไมชุดผู้หญิงมันทำแบบเปลี่ยนสีมั่งไม่ได้อะ
มันเปลี่ยนสีได้ปะวะเดี๋ยวลองไปดูดิ
เอ้ยเปลี่ยนได้เนี่ยเห็นว่าแล้วชุดผู้หญิงมันไม่ค่อยเปลี่ยนได้อะ
เอ้ยเปลี่ยนได้ดูดิ สีก็เท่เลย
บางทีผู้หญิงก็ชอบบ้างนะแบบเปลี่ยนสีชุดแหละ
ถ้า
Okay.
เออ
GM ดูอยู่ก็ชุดผู้หญิงเปลี่ยนสีนะครับ
อืม
ต้องเข้าแล้ว
น้องๆน้องๆคนไหนที่เป็นผู้หญิงอยากได้ชุดเปลี่ยนสีได้บ้างเออบอกพี่ฮอนหน่อยดิบอกพี่ดุ๊กกับพี่ฮอนหน่อย
เฮ้ย อ๋ออันนี้อะไรอ่ะ ใช้ได้แต่ผู้ชาย
เออมันใส่ได้แต่ผู้ชาย
โอ้โหเป็นไงครับน้องๆชุดอย่างเท่ดูนะครับเราได้อะไรกันมาบ้าง โหได้ทรงผมนะครับอุ้ยเปลี่ยนสีได้ด้วยเป็นไง โอ้ยมีอะไรเนี่ยหน้ากากโอ้โหเยอะเลย อุ้ยตาก็เปลี่ยนสีได้สุดยอดไปเลยครับน้องๆคือแบบพี่ว่าคุ้มมากเลยนะ ถ้าน้องแบบ มีเงินก็แบบซื้อเก็บไว้ก็ได้นะครับพี่ว่าคุ้มมากชุดนี้
ไม่ให้น้องๆออมดิมันมีเวลา7 วัน
อ๋อมีเวลา7 วันน้องๆแบบสามารถเก็บตังค์ซื้อได้นะครับ ได้ชุด แล้วก็ได้คอลเลกชันก็คือโอ้ดูท่าเป็นไงบีบอยก็มา ได้ท่ามา3ท่าครับคุ้มมากเลยนะครับผม ดูโอ้โหยังไง สุดยอดจริงๆจ่ายไป 3,000 เพชรนี่คิดว่าคุ้มแล้วล่ะ ถึงจะเกลือ
เจอกว่าพี่อ่ะ
อ๋อ เกลือก่อนพี่ฮอนไป จากไปพันเพชรเองนะครับ พี่ก็อิจฉานิดนึงครับอิจฉาตาร้อน มีแอนิเมชันด้วยโอ้โหเป็นไง สุดยอดจริงๆ เอาละครับผมถ้าน้องชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ